น้องบัง
น้องบอง น้องบองอะไรเนี่ย
ผู้คุม
ฮะ มันคืออะไรน้องแทนขอแม่ว่าอะไร น้องแทนขอซื้อน้องบองผู้คุมเหรอ
ในซอยสควิดเกม
ในสควิดเกม มันคือสควิดเกมเหรอลูก
เป็นเล่นรอดและตาย
อะไรนะ
เกมรอดและตาย
เหรอ ไหนมันเล่นยังไงเปิดให้แม่ดูสิ
นะ
ทำไมถึงอยากได้อ่ะ เปิดสวิตช์ก่อน ทำไมถึงอยากได้ <laughs> ทำไมถึงอยากได้บอกแม่ดิ
หนูชอบเนี่ยมันหนูเมื่อกี้กาฟิลยังได้กับมัวเลยอ่ะ
เหรอของพี่
หนูก็เลยอยากได้มั่ง
ของพี่กาฟิลเป็นรูปอะไร
หนูขอพี่กาฟิลเป็นสามเหลี่ยมหนูขอพี่กาฟิลอะไรนะ
ไม่ใช่ ของพี่กาฟิลเป็นรูปอะไร รูปกระบองเพชรไม่ใช่เหรอ
ของกาฟิลเป็นพวกกระบองเพชรธรรมดานะ
อืม
แล้วของแฮมเนี่ยสุดใหม่
สุดใหม่
และสุดใหม่ของน้องแฮมเป็นพวกน้องบองผู้คุมในซอยสควิดเกมเนี่ย
อืมชอบไหมชอบไหม
ของกาฟิลของกาฟิลธรรมดาส่วนน้องแฮมอันใหม่
ชอบไหม
ชอบ
ทำไมถึงอยากได้
ก็น้องแฮมไม่มีน้องบองไงกระบองเพชรพูดตาม
จะเล่นกี่วันเนี่ย
นี่ไงเสียงที่
2 วันไหม2 วันก็พังแล้วมั้ง
2 วันบ้านพัง
ไม่พังเหรอ เล่นถนอมนะ
แล้ว
นี่อ้อนอ้อนแม่ทุกตลาดเลยนะเนี่ย ไปทุกครั้งอ้อนให้ซื้อแม่แม่ว่าไม่ซื้อให้ เออรอบนี้เลยอะสงสารเออเห็นคนอื่นเขามีกัน ตัวเองไม่มีก็เลยให้ เล่นรักษาดีๆนะ ได้ยินไหมเนี่ย อันนี้แบบอะไรชาร์จแบตเหมือนพี่ฟิวไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงคะ นี่มีรูชาร์จแบตตรงนี้
อืม